I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Yeah.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ONEPIECE Bounty rush อีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้ผมจะมาเปิดกาชานะครับ อ่ามันมีอัปเดตมาวันนี้เออมันจะมีกาชาใหม่เข้ามาเป็น step นี่นี่นี่กาชานี้ครับผมนะกาชาสี่ step หกร้อยวันนะครับผม Anniversary Scout นะครับอ่าแล้วก็หน้าตู้มันจะมีโอนามิกับ อ่าโคลาซอนนะครับซึ่งอ่า step เนี้ยมันจะหมุนได้ประมาณสามรอบก็คือเปิดได้ วนอะวนคือเข้าใจไหมแบบเปิดครบสี่ step สามารถเปิดวนได้อีกครับสูงสุดสามรอบอ่าซึ่งจำนวนเพชรที่ใช้เนี่ยจะประมาณเก้าสิบเพชรนะครับมันค่อนข้างถูกนะครับอ่าแล้วก็ rate drop ค่อนข้างดีทีเดียวนะผมเห็นในกลุ่มเนี่ยคนเปิดกันได้เยอะมากนะครับ อ่า rate drop ตัวละครสี่ดาวที่จะออกระหว่าง step ที่ไม่ใช่ step step ซ้ายนะ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวละครที่อยู่ ที่แบบว่าสี่ดาวขึ้นไปอ่ะ <coughs> มันจะล็อกไว้ก็คือจะมีโคลาซอนครับผมรอเจ็ดเทพโจรสลัดลูฟี่ทาโร่โอนามิอาภูครับผมอูรูนนะครับเกียร์สี่สเน็กแมนสโมเกอร์จีไฟฮินะคาคูซีพีไนนะครับผมล็อบจีซีพีไนคาเวนดิสบาโทเลมิโอมันโก้ครับผมโบลการดีเอสสายวิ่งสีเขียวอ่าได้มาเพิ่มก็ดีเหมือนกันนะ มีนิโคโรบินครับผม อ่าล่างหิมะนะครับมาชอปเปอร์หิมะก็มีวินสโมกเลจูซันจิโฮเคครับผม อ่าเพโลน่าตัวก่อนสองปีนะครับอ่าไม่ใช่หลังสองปีหลังไอตัวหลังสองปีมันจะเข้ามาเผื่อใครยังไม่รู้นะเพโลน่าสองปีมันจะถูกอัปเดตเข้ามาในอีกไม่นานนี้แล้วนะครับอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อ่าลูฟี่ในแม่โซโลจูโร่ทาฟาก้ารอภาคอ่า Land of Wano นะครับแค่นี้ครับตัวสีดาวนอกนั้นก็เกลือนะครับ <laughs> เออซึ่งมันใช้เพชรค่อนข้างถูกครับแล้วก็ตัวถ่วง rate ค่อนข้างโอเคนะมันมีหลายตัวที่ผมยังไม่ได้หรือว่าอีกหลายตัวที่ผมได้มาก็จะอัพดาวอัพเลเวลได้นะครับผม ยังไงเดี๋ยวเรา อ่าขัดดวงกันก่อนกับตู้นี้ครับผมนะอ่าตู้รายวันเดี๋ยวผมล็อกอ่าคาคูไว้ก่อนอ่าได้มาเพิ่มจะดีมาก อ่ามันใกล้เวลร้อยครับผมเปิดจนเวลเก้าสิบอ่ะดูดิเกลือจัดอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราดูแอนิเมชันก่อนแล้วกันนะครับอ่า <coughs> เผื่อแบบ วิ่งคนเดียวเผื่อเราเปิดแล้วได้หลายตัวอะไรอย่างนี้ สี่ดาวสักตัวไหมตู้ฟรีผมเปิดไม่ค่อยได้สี่ดาวนะนานๆทีจะโผล่มานะครับสำหรับไอ้สี่ดาวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับกด subscribe ให้ด้วยอย่าลืมนะจ๊ะ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมเก็บเอ้า <laughs> กำลังกำลังจะพูดว่าเป็นกำลังใจให้เก็บเพชรมาเปิดเลยเออได้แล้วครับหนึ่งตัวดีนะดูฟี่เมื่อกี้เอามาทำซับได้นะครับอ่าโอเค ถือว่าเป็นรางที่ค่อนข้างดีสำหรับการขัดดวงของเราในวันนี้นะครับอ้าวคายะ เฮ้ย เพิ่งบ่นไปว่าอ่ามัน <laughs> มันออกออกเฉยเลยว่ะ โอเคลูฟี่นี่เก้าสิบแปดนะครับก็แลกเศษนิดหน่อยก็เวลร้อยก็ทำซับได้แล้วนะโอเคครับตู้ฟรีของเราถือว่าคุ้มนะ โอเคขัดดวงไว้เรียบร้อยครับอืมเสียวดวงหมดมากเลยเดี๋ยวมันล็อกแค่นี้ใช่ไหมครับผมอันนี้ละกันอ่ะไปกดเลยครับผมไม่เสียเวลาฮะ จัดก่อนเลยครับผมโอ้โห มันไม่ค่อยวิ่งแบบปาร์ตี้แล้วมันแบบมันใจสั่นอะเออ ทุกคนพอเข้าใจอารมณ์ไหม <coughs> ยังยัง <sighs> ลุ้นนะนี่ คือผมเห็นคนอื่นเขาเปิดได้กันนะคือแบบว่าดวงดีกันมากอะทุกคนเอ้ยผมเสี่ยวเกลือมากเลยอะเก้าสิบเพชรผมเนี่ย ส่วนตู้สองปีไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมคงจะได้เปย์กันแหละนะถึงตอนนั้นแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ ทีแรกว่าจะดองเก็บไว้กะจะเล่นเป็นสายฟรีไปตลอดก็คงจะไม่ใช่แหละอุ้ยสายมัดว่ะ อ่าโอเคสโมเกอร์ จี ไฟว์ โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่อ่าได้หนึ่งตัวละครที่ผมยังไม่มีแล้วก็คนดูอยากดูหลายๆคนเลยครับเนี่ยสโมเกอร์ จี ไฟว์ นะครับเนี่ย ดูก่อนไปเท่าไหร่เวลหกสิบหกเองโอ้ยอีกนานเลยกว่าจะได้ดูกัน เออโอเคก็ไปต่อเลยครับผมไม่เสียเวลา <coughs> มันจะสี่ step ใช่ไหม step สุดท้ายมันจะการันตีสี่ดาวสามตัวละครนะครับอันนี้ถือว่าผมคุ้มแล้วเพราะผมได้มากกว่าสามตัวนะครับผมถือว่าผมคุ้มแล้วนะ แต่อยากได้ตัวถ่วง rate ดีๆอย่างรอครับรอเจ็ดเทพจนศาสตร์ผมกำลังปั้นอยู่ช่วงนี้ ชอบเล่นมันมากเลยเล่นคู่กับซาโบอ่ะเดี๋ยวไว้ทำคลิปอีกทีหนึ่งนะ คลิปหน้าคงจะเป็นลุจิ ซี พี ศูนย์ นะครับอ่าทำมาไว้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูครับเล่น ไอ ดี ของพี่ชายนะครับ อืมระหว่างพูดขัดไปมันก็เกลืออยู่นะ เอ้ผมอย่างที่รู้ๆกันนะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงเรื่องการเปิดกาชาเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยเอาจริงดิ step นี้น่าจะแห้งว่ะทุกคนน่าจะไม่มีอะไรนะครับ <coughs> โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อย อะไรวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวผมผมคงจะเปิดเกินแหละถ้าเกิดผมยังได้แบบรู้สึกไม่คุ้มนะ โอ้โหนี่ก็ไม่ไม่มีแบบเป็นปาร์ตี้มาเลยอะ <coughs> โอ้โหแม่งรู้สึกเจ็บไงไม่รู้ <laughs> มันรู้สึกเจ็บจี๊ดๆนะเวลาแบบไม่ได้ตัวที่เราต้องการที่ผมหวังไว้อะถ้าได้รอจะดีมากเลยเว้ยไม่ใช่รอวาโนะนะเว้ยเอารอเจ็ดเทพนะโคลาซอนมาก็ได้เออ ไว้แลกเศษทำคลิปในอนาคตได้ฮะ <coughs> ในตัวซ้ำๆที่มันใกล้เวลร้อยมาผมจะดีใจมากเลยเว้ยเอาไปทำซับได้อย่างอาภูเงี้ยได้มาก็ได้ขี้เกียจแลกเศษไงเราก็เปิดหาทุกคนคิดดูว่าผมเกลือขนาดไหนอะผมเล่น ไอ ดี นี้มาครบปีแล้วนะครับเดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปอ่าเปิดคลัง ไอ ดี อีกรอบนึงอ่ะฉลองครบปีอะไรเงี้ยสำหรับที่ผมเล่น ไอ ดี นี้มานะครับแบบปีนึงเงี้ย โอ้โหเกินไป <laughs> เช็ดเข้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปอีกทีนึงว่าเล่นมาหนึ่งปีเนี่ยมันมีอะไรคืบหน้าไปบ้างสำหรับ ไอ ดี ผมนะครับจะได้รู้ไงว่าผมเกลือขนาดไหนครับมา step สุดท้ายครับผม กับการการันตีสี่ดาวถึงสามตัวครับ แต่ถ้าได้มากกว่าสามจะดีมากเลยนะมันจะถือว่าคุ้มนะครับแต่ถ้าได้สามตัวแล้วแบบตัวกากๆก็เท่าทุนนะฮะ แต่ผมคิดว่าน่าจะได้ตัวดีเนี่ยสำหรับผมนะอยากเล่นรอเพื่อนขอรอได้เปล่า หิวครับหิวตอนนี้หิวมาก อีกสามสิบเพชรเดี๋ยวเปิดอีกสักรอบนึงกันนะ เฮ้ยมัน <laughs> ถามจริง มาตัวต่อไปน่าจะใช่แล้วแหละมั้ง What? โอ้โหเวลร้อยไปแล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่ก็เวลร้อยไปแล้วเฮ้ยสายสายวิ่งว่ะ คาคุโอเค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  <coughs> ได้คาคุใหม่ตัวหนึ่งก็เวลเก้าสิบห้านะครับเฮ้ยแต่ผมได้เวลร้อยมาสองตัวเลยไม่ผมเกลือวะ คนอื่นไม่เคยเกลือแล้วไม่ผมเกลือดูดิดูเจมแม่งลำเอียงไอสัตว์เอ้ย โอ้ยอยากจะด่าแม่งมาอีกสามสิบเพชรครับผม step สุดท้ายเดี๋ยวเราล็อกโคลาซอนไว้ก่อนดีกว่า หมุนอีกสักรอบนึง ไป โอเค โอ้ step สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ มาดูซิว่าจะได้รอหรือเปล่าครับ รอเจ็ดเทพโจรสลัด อ่าได้รอรุจิมาโอเคเพิ่มเลเวลได้ ไม่ได้รออ่ะผมขี้เกียจแลกเศษแล้วไม่อยากเล่นแล้วอ่ะมันไม่เวลแปดสิบบางทีมันเวลเจ็ดสิบห้าทุกคนเอ้ยขี้เกียจแลกเศษ <coughs> แต่ก็โอเคได้ตัวละครชง rate อื่นๆมาครับอย่างคาคุอย่างเงี้ยเวลร้อยก็ดีครับไอดีผมจะได้แบบผมเป็นคนชอบสะสมเลเวลร้อยเยอะๆไง เออคงจะเกลือแล้วครับจากสภาพ อ่า อันนี้ผมผมถือว่าเกลือนะเว้ยแบบ มันไม่ได้ตัวที่ผมต้องการหรือว่าเล็งไว้เลยอะทุกคนเออ ไอ้เหี้ยเกิดมาทำไมกูต้องมาเกลืออย่างนี้เนี่ยวะโอ้โหโคตรเน่าโคตรเน่าดูดิ <coughs> โอเคครับก็อย่างที่เห็นครับอันนี้มันขาดอีกเท่าไหร่อ่ะถึงจะได้บัตรดำเออถ้าเกิดผมสะสมเพชรอีกสักหน่อยแล้วก็ไปเปิดนะครับก็จะได้บัตรดำแล้วนะ อีกประมาณหกแต้มก็ สามสิบเพชรอีกสักรอบนึงไงกดสามสิบเพชรอีกสักรอบนึงครับ เดี๋ยวต้องไปนั่งฟาร์มเพชรนะครับอ่าแล้วก็จะมาเปิดบัตรดำได้นะ ทุกคนอยากดูตัวไหนระหว่างอ่าบิ๊กมัมกับคาตาคุริทุกคนบอกผมได้นะเพราะว่ายังไงผมคิดว่าผมผมน่าน่าจะเก็บทันนะเพราะนี่มันเพิ่งกลางเดือนเองครับ น่าจะเก็บทันอยู่ไอ้บัตรดำอันเนี้ยถ้าทุกคนอยากให้ผมแลกตัวไหนก็คอมเมนต์บอกไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามรวบรวมว่าอันไหนมันเยอะที่สุดแล้วเดี๋ยวผมจะแลกมาระหว่างคาตาคุริกับบิ๊กมัมนะแล้วเดี๋ยวไปนั่งปั้นอีกทีหนึ่งนะครับอ่า ส่วนตัวแล้วผมอยากแลกคาตาคุริมากกว่าบิ๊กมัมนะเพราะว่ามันเท่นะครับอ่าถึงบิ๊กมัมจะเป็นบุญลุงก็เถอะนะครับแต่ถ้าถ้าท่านผู้ชมต้องการตัวไหนบอกได้เลยนะครับอยากดูตัวไหนเดี๋ยวผมจะแลกเอาไว้แล้วเดี๋ยวในอนาคตค่อยมานั่งทำกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เป็นไงฮะท่านผู้ชมคลิปนี้เราได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อน อ่าตัวใหม่ตัวใหม่ที่ได้มาน่าจะเป็นสโมเกอร์ใช่ไหมสโมเกอร์ จี ไฟว์ ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเช็คแป๊บ อ่าสโมเกอร์นี่นี่นี่สโมเกอร์ จี ไฟว์ โอเคมี tag อะไรบ้างเอ่ย Attack Navi Logia Power User อืม ก็เยอะดีนะครับอืมดี โอเค แล้วก็ตัวอื่นที่ได้ถ่วง rate มาจะเป็นคาคุใช่ไหมคาคุผมตอนนี้เลเวลเก้าสิบห้าแล้วอ่าแล้วก็เป็นลูฟี่ตัวนี้นะครับแลกเสร็จอีกสี่วันก็เลเวลร้อยอ่ะเอาไปทำ sup ได้ตัวนี้ครับทำ sup ดีมากแท็กเขาเยอะจริงๆนะครับผมชอบเล่นสายสีแดงด้วยช่วงนี้นะครับ อ่าแล้วก็คาวันดิส <coughs> เพิ่งแลกเสร็จเมื่อกี้เพิ่งแลกเสร็จเรียบร้อยไปเมื่อกี้แม่งตามมาหลอกหลอนกูอีกแล้วโซโลจูโร่ก็อะไรนะ โคล่า <sighs> แล้วก็มีรุจินะครับที่รู้สึกว่าคุ้มนะรุจิกับคาคูเนี่ยในอนาคตเอาไปไต่ rank ระดับสูงๆได้นะครับ โอเคครับก็คลิปนี้คงจะมาประมาณนี้ผมคร่าวๆมาเปิดกาชาเฉยครับเห็นคนอื่นเขาเปิดดวงดีได้ตัวนู่นตัวนี้ทำไมกูเกลือวะ โอ้ยพูดแล้วจะร้องไห้โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้กันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
See you again. See you again.